วันนี้เราจะมีท่ายืดกล้ามเนื้ออย่างง่ายนะครับสำหรับคนที่นั่งออฟฟิศนานๆกันมาฝากนะครับท่าที่1นะครับเอามือขวาสอดไปทางด้านหลังนะครับเอามือซ้ายจับตรงบริเวณกลางศีรษะนะครับเอียงคอมาทางด้านตรงกันข้ามค้างไว้ 10-15 วินาทีนะครับ ทำซ้ำกัน10 ครั้งนะครับท่าที่2นะครับ เอามือขวาไปทางด้านหลังเหมือนเดิมนะครับ จับตรงบริเวณกลางศีรษะเหมือนเดิมนะครับหันหน้าไปทางด้านตรงกันข้ามนะครับแล้วก็กดศีรษะลงนะครับก้มมองพื้นค้างไว้ประมาณ 10-15 วินาทีเหมือนกันนะครับทำซ้ำกัน 10 ครั้งท่าที่3นะครับ ยืดมือขึ้นให้สุดนะครับเอียงไปทางด้านขวามือก่อนนะครับทำค้างไว้ 10-15 วินาทีนะครับทำซ้ำกัน 10 ครั้ง ท่าสุดท้ายนะครับยื่นมือไปทางด้านหน้านะครับเอามือซ้ายกดตรงบริเวณฝ่ามือนะครับกดลงให้สุดนะครับให้รู้สึกว่าตึงตรงบริเวณท่อนแขนนะครับทำค้างไว้ 10-15 วินาทีนะครับทำพร้อมกัน 10 ครั้งนะครับเป็นท่าง่ายๆนะครับลองทำตามกันดูนะครับ